สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนนั้นฟัง มเนวินีวิสดอมนะฮะบทเรียนและจุดเปลี่ยนของนักเล่นหุ้นมือใหม่ที่ เจ๊งเพราะซื้อหุ้นที่ราคาทำจุดต่ำสุดใหม่ครับ เขามีจุดเปลี่ยนอะไรครับที่ทำให้เขากลายเป็นสุดยอดนักเทรด หลังจากนั้นนะฮะณประเด็นเนี้ยอยากจะเล่านะครับเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ นักเล่นหุ้น จำนวนมากบ้านเรานะจริงๆอ่ะทั่วโลกแหละจะเป็นอย่างนี้ คือมือใหม่จำนวนมากครับ เข้ามาด้วยแรงบันดาลใจ อันเร่าร้อนแล้วก็ เอ่อเรียกว่าอะไรสุด กระตุ้นอย่างร้อนแรงนะฮะ กระตุ้นความโลภอย่างร้อนแรงจากการ ฟัง ความสำเร็จของ วี ไอ นะฮะ เรามาด้วยแรงบันดาลใจสุดเร่าร้อนจาก วี ไอ นะฮะ เราจึง มีชุดความเชื่อว่าถ้าจะซื้อหุ้น ให้ได้กำไรมหาศาลนั้นต้องซื้อเมื่อมัน ทำราคาต่ำๆครับเมื่อมันลงหนักๆต้องซื้อครับนะฮะ พี่มาร์คก็เป็นคนหนึ่งเช่นกันที่เข้ามาด้วยความเชื่อเนี่ย พี่มาร์คเป็นคนยากจนนี่เอาจากนี้นะจะได้ ให้เครดิตด้วยแล้วกันเนี่ย ผมเอาไอเดียจากหนังสือเล่มนี้นะครับพ่อมดเซียนหุ้นแห่ง Wall Street นะฮะก็ ไม่แน่ใจว่าตอนที่ผมอัพคลิปวันที่คลิป Public นะครับ จะมีขายหรือยังนะแต่ว่า แนะนำนะว่าให้ เอฟ ซี ฮะช่วยกันซื้ออ่านเลยนะครับเป็นของสำนักพิมพ์ Investing นะครับ เอ็น ซิก นะฮะ ก็ น่าจะมีวางขาย ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ Support นะครับ เอ็น ซิก เนี่ยจัดว่าเป็นสำนักพิมพ์ที่ มีความตั้งใจสูงครับที่จะนำเสนอหนังสือ หนังสือดีๆครับหนังสือที่มีประโยชน์มีเรียกว่ามีสารอาหารที่ ครบถ้วน ที่จำเป็นต่อสำเร็จในการเทรดจริงๆฮะเอามาให้เราอ่านกันอย่างไม่ ไม่ไม่เคยหยุดเลยนะฮะมีให้อ่าน เรียกว่าทุกเดือนก็ได้ซ้ำด้วยซ้ำไปนะ อาจจะปีหนึ่งสัก สองสาม เล่ม สี่ห้า เล่มก็ว่ากันไปแต่ว่ามีมาตลอดครับ จัดว่าเป็นหนึ่งในสำนักพิมพ์ที่ มี Impact นะ ต่อพัฒนาการของนักเทรด ที่สำเร็จในบ้านเรานะ เอ็น ซิก นะฮะก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ support กันนะฮะเล่มนี้ น่าซื้อนะครับควรซื้อจำเป็นต้องซื้อแล้วกันนะฮะผม ผมเรียกว่าเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูครับว่า พ่อมดเซียนหุ้นแห่งวอลสตรีทนั้น ควรซื้อมาอ่านครับจำเป็นต้องซื้อมาอ่านนะฮะ โดยเฉพาะมันจะมีตอนหนึ่งที่บทหนึ่ง สัมภาษณ์พี่มาร์ค มิเนอร์วินีครับผมเองก็จะเอา จะพูดถึงเหมือนกันครับบทความนี้ เป็นบทความที่ ผมยกเอาตอนหนึ่งแล้วกันที่ พี่มาร์คได้สัมภาษณ์ ตอนที่แก ขาดทุนหนักครับนะขาดทุนหนักนะเนี่ย ก็ คุณแจ็คชเวเกอร์ก็ ให้พี่มาร์คแนะนำครับว่าประสบการณ์ ในช่วงแรก ของแกเป็นยังไงครับ แกบอกว่า ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั้นน่ะ แก ได้รับคำแนะนำนะ จากโบรกเกอร์นะ ให้ซื้อหุ้นตัวหนึ่งครับที่ ราคา ไม่ถึงยี่สิบดอลลาร์นะฮะ พอซื้อเนี่ย ราคาก็ลงครับ ด้วยความเป็นมือใหม่นะแกก็ จิตตกครับ หวั่นวิตกนะฮะ ในตอนนั้นนะจำ ต้องบอกให้ดีว่าในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงนั้นนะ คุณไม่สามารถที่จะ ซื้อขายด้วยตัวเองนะฮะเพราะว่าตอนนั้นคอมพิวเตอร์มันยังอินเทอร์เน็ตมันยังไม่ได้ เร็วขนาดนี้นะฮะ พี่มาร์คจำเป็นต้องอะไรครับโทรไปสั่งให้โบรกเกอร์ซื้อและขายหุ้นให้ครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ค่าคอมมิชชั่น ในการซื้อและขายแต่ละครั้งโคตรแพงครับ พี่มาร์คด้วยกันแกมีความฝันอย่างมากแกก็เก็บเงินมานะ เก็บเงินตัวเอง ก็ยืมเงินชาวบ้านมาเทรดด้วย ระดมทุนมาได้ประมาณ สี่หมื่น เหรียญนะฮะ ก็ประมาณล้านบาทนะล้านกว่าบาทนะเข้ามา แกก็ เข้ามาด้วยความฝันแต่ว่าประสบการณ์ไม่มีครับ จึงพึ่งพาครับโบรกเกอร์นะ พึ่งพาคำแนะนำหุ้นจากโบรกเกอร์ครับที่ โบรกเกอร์ก็พยายามนะครับเขาเขาก็ตั้งใจดีนะ ในการที่พยายามเลือกหุ้นที่น่าสนใจให้กับลูกค้าครับ คือถ้าจะมองว่าโบรกเกอร์หลอกมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่า โบรกเกอร์ก็ไม่รู้หรอกครับว่าราคาหุ้นจะไปถึงไหนนะมันจะลง แกก็ใช้ทฤษฎีที่เขามีในการหาหุ้นให้นะครับ แต่ด้วยความที่ ในการเทรดนั้นฮะ ไม่มีใครรู้อนาคตฮะ ดังนั้นเนี่ยโบรกเกอร์ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วคือการแนะนำหุ้นให้พี่มาร์ค มิเนอร์วินี บอกว่าหุ้นตัวเนี้ย กำลังพัฒนายารักษาโรคเอดส์นะฮะซึ่งกำลังจะได้รับอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ครับ ก็โบรกเกอร์ก็มีแนวคิด เกี่ยวกับ วี ไอ นะคือ ยิ่งราคาหุ้นนั้นมันต้องมีมีมีอะไรมีตัวเร่งที่ทำให้ ที่ทำให้ผลงานผลประกอบการดีแน่นอนนะตัวเร่งคืออะไรครับ กำลังจะรับอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ไงตัวเร่งแหละ วี ไอ คืออะไรครับ ถ้ามันมีตัวเร่งนะ ราคาลงต้องซื้อเพิ่มครับ พี่มาร์คซื้อไปใช่ไหมราคาลงก็หวั่นใจแต่โบรกเกอร์ก็ปลอบ แล้วก็ ให้แง่คิดว่าเฮ้ย ตัวเนี้ยมันมีอนาคตนะ คุณควรซื้อเพิ่มนะฮะ พี่มาร์คก็เชื่อครับ ถัวเฉลี่ยตามครับ สุดท้ายคือ หุ้นตัวเนี้ย ที่ พี่มาร์คได้รับคำแนะนำนั้นราคา อยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์นะกลมๆกันนะมันลงไป ต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์ครับเรียกว่าเป็นเศษสลึงเลยนะโอ้โห พี่มาร์คเสียเงินไปแทบทั้งหมดครับ นั่นคือประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์เลยนะฮะ หมดตัวแล้วกันครับจากการ ซื้อหุ้นที่ ราคา มันลงทำจุดต่ำสุดใหม่ครับเนี่ยฮะ นะฮะ แต่ ด้วยความที่ ผมมองงี้นะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะ พอโดน ให้หุ้นพอหมดตัว จากหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะ จำนวนมากนะผมตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเสียขวัญแหละ เสียขวัญโวยวายโวกเวกแล้วก็ ไม่น่าจะเข้ามาเทรดอีกรอบนึงฮะ เรียกว่า ตลาดหุ้นเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมากแล้ว แต่พี่มาร์คไม่ใช่นะฮะ โอเคล่ะแกบอกแกร้องไห้ แกท้อแท้ใจ เพราะว่าเงินนั้นน่ะ แกยืมคนอื่นมานะฮะกู้ยืมเงินมา แต่ ถึงกระนั้นเนี่ย แกก็ไม่เคยโทษตลาดหุ้นเลยนะเออนี่สิ่งที่เป็น mindset สำคัญนะคือ หมดตัว เป็นเรื่องของเขาเองครับแกบอกนะ การหมดตัวเนี่ยเป็นปัญหาจากเขาเอง แต่ เขาไม่เคยเสียความเชื่อมั่น กับตลาดหุ้นเลย เขาว่าตลาดหุ้นนั้นน่ะ มีโอกาส ทำกำไรมหาศาลรออยู่ทุกวันครับ งานของเขาต่อไปคือ แค่ ต้องหาว่า จะหามันได้ยังไงครับ นี่ครับนี่เป็น mindset สำคัญมากนะ ผมเองเช่นกันผมเคยเจอใช่ไหมผมตัวเองเนี่ยบ่อยครั้งที่ผมขาดทุนนะ ผมก็จะนึกถึง หุ้นผู้ชนะ ที่ผมเคยเจอมา และเจอต่อเนื่องนะเออว่ะ ปัญหาไม่อยู่ที่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตลาดเลยแต่อยู่ที่เราเองแหละที่เลือกหุ้นผิด เนี่ยถ้าหุ้นตัวเนี้ย ถ้าแค่ซื้อและถือตามแนวโน้มของมันไปนะเนี่ยตาม indicator super trend ไปเรื่อยนะแค่เนี้ย มันก็ทำเงินได้มากมายแล้วอะ มันไม่เกี่ยวกับตลาดเลย แต่เกี่ยวกับเราเองแหละที่ ไม่เชื่อใน indicator ไม่เชื่อในความได้เปรียบ ผมยังคล้ายพี่มาร์กเลยฮะ ไม่เคยหมดศรัทธาตลาดหุ้นครับ ความท้าทายคือเนี่ย เราจะ หาหุ้นผู้ชนะนั้นได้อย่างไร ที่สำคัญคือ จากนี้ไป พี่มาบอกว่า ผมจำเป็นจะต้อง รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองครับ จะมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากคือบอกว่า ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรวยได้ นอกจากตัวคุณเองครับ นั่นแหละครับผมว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือเนี่ยฮะ คือ แกกลับมารับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับ การเทรดตัวเองครับ หาหุ้นเองตัดสินใจซื้อเองตัดสินใจขายเองครับ รับผิดชอบผลลัพธ์ทั้งหมดด้วยตัวเองเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเบอร์หนึ่งอันดับหนึ่ง ของแกนี่นะ จากนั้นครับ แกมีแรงขับสำคัญเลย แรงผลักดันครับ คำเนี้ย ฝรั่งเรียกว่า Big Why ครับ Big คือใหญ่ Why คือทำไมครับ ทำไมฉันต้องมาเทรดฮะตรงนี้สำคัญครับ พี่มาร์ค มิเนวินี่ มี Big Why สำคัญมากคือแกอยากจะร่ำรวยให้ได้เพราะว่า บ้านแกยากจนมาก แล้วมันเป็น เป็นปมในใจแกที่แกไม่อยากจะกลับไปจนเหมือนเดิมนี่ฮะ นี่คือ Big Why สำคัญเลยนะ แกต้องรวยให้ได้ ฉันต้องรวยให้ได้และฉันรู้ว่าตลาดหุ้นนั้น มอบโอกาสให้อย่างไม่มีวันหมดสิ้นโอเคไหมครับคำนี้สำคัญนะคือ ฉันต้องรวยให้ได้และ ที่ทำให้ฉันรวยได้นั้นคือตลาดหุ้นแน่นอนมันการันตี backtest ยืนยันและชัดเจนว่ามันทำให้ฉันรวยได้แน่นอนมีคนรวยจากตลาดหุ้นได้มากมาย ความท้าทายและงานที่สำคัญของฉันคือ แนวทางในการ หาหุ้น แนวทางในการเทรดยังไง ให้ได้กำไรมากมายจากตลาดหุ้นนั้น แกจึงมีเป้าหมายฮะ ฉันจะต้องเป็น นักเทรด ที่ดีที่สุดในโลกให้ได้ครับ The Great Trader ครับเพราะว่า ถ้าคุณเป็น The Great หรือเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มากพอนะครับ เงินจะตามเองครับนี่ครับนี่คือเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็น mindset สำคัญนะ มันใช้ได้กับ ทุกอาชีพนะฮะ คือความเชี่ยวชาญฮะ ถ้าคุณเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับผมมั่นใจว่า คุณจะมี value ครับ แล้วก็เงินจะตามมา และยิ่งคุณเชี่ยวชาญอยู่ในสนามครับที่เงินมันสะพัดมากๆครับ ในโดยเฉพาะในตลาดหุ้นนะโอ้โห เงินไหลมาเทมาแน่นอนฮะ พี่มาร์ค ตั้งเป้าถูกครับหนึ่งนะตั้งเป้า อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ อยากจะเป็น คนที่เก่งสุดในโลกและเก่งที่สุดในโลกใน สนามที่มีเงินสะพัดมากสุดในโลกแค่นี้ก็รวยมหาศาลนะครับ เป้าหมายนี่เองครับ ที่ทำให้แกนั้นมี passion ครับ มี passion เลยครับ แทนที่จะโฟกัสที่ผลลัพธ์แต่แกโฟกัสที่การ พัฒนาตัวเองครับ พัฒนาตัวเองให้เป็น The Great ให้ได้ เป็นนักเทรดที่ยอดเยี่ยมให้ได้ครับ แต่แกก็บอกนะว่า แกไม่ค่อยชอบเทรดเงินจำลองสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันไม่ได้ เก็บข้อมูลครับมันไม่สะท้อนเรื่องอารมณ์ครับ แกเลย เทรดด้วยการใช้เงินจริงโดยตลอดครับ แล้วก็ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แกเห็นว่าเออจริงๆอ่ะ การเทรดนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ มากกว่าการที่คุณต้อง ระบุ การคัดหุ้น ระบุจุดซื้อจุดขายครับ เพราะว่าพวกเนี้ย การคัดหุ้นระบุจุดซื้อ entry exit นั้นอ่ะ ใครๆทำได้ครับแต่น้อยนักที่จะมี ความอดทนมีวินัยในการทำตามแผนได้ครับเนี่ยฮะ การที่เขา เทรดด้วยเงินจริงแหละ ทำให้พี่มาร์คได้ทักษะสำคัญเรื่องคือวินัยครับ วินัย ซึ่งแกบอกว่านะแกเป็นคนที่ มีวินัยที่ เรียกว่า เป็นแชมป์เรื่องวินัยได้เลยเช่นกันนะ วินัยสูงมากครับ ในการนะครับทำตามแผน โดยเฉพาะการตัดขาดทุน โดยเฉพาะการอดทนรอครับนะ ที่สำคัญครับ การที่แกหมดตัวไปอย่างน้อยสองครั้งในช่วงแรกนั้นมันทำให้แกได้ ปมสำคัญละกันหัวปมนี่คือเป็นความกลัวการขาดทุนหนักครับนะฮะเรียกว่าปมได้เหมือนกันนะ กลัวการขาดทุนหนัก แกเลย พอกลัวการขาดทุนหนักเนี่ย แกก็เลยมีความไวมากต่อการ ขาดทุนครับ นี่แหละ ทำให้แกตัดขาดทุน ไวครับ ไม่เคยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เลย น้อยมากที่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ปมนี่เองครับ ความกลัวการขาดทุนหนักนี่เองเพราะหมดตัวไปสองครั้งเนี่ยเป็นปมกลัวการขาดทุนหนัก จึงทำให้เป็นปมเด่นครับนะ เป็นจุดแข็งในการตัดขาดทุนไวครับ พอแกได้จุดแข็งสำคัญนะครับ คือการตัดขาดทุนไวนะ แกก็พัฒนาจุดแข็งอีกตัวหนึ่งครับ ที่สำคัญคืออะไรครับ บริหาร reward ครับ แกบอกว่านะ Holy Grail ของแกนั้น คือการบริหารความเสี่ยงต่อรางวัลครับ โดยที่ให้รางวัลโตกว่าความเสี่ยงอย่างน้อยสองเท่าเสมอ จำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ แกมีปมและความกลัวการขาดทุนหนักทำให้แกมีจุดแข็งคือตัดขาดทุนไว พอตัดขาดทุนไวปั๊บเนี่ยแกจำกัดละจำกัดความเสี่ยงให้เสียน้อยละ ที่เหลือคือฝึก ฝึกการทนรวยครับ ให้ได้กำไร ให้ได้ reward เนี่ย โตกว่าความเสี่ยงอย่างน้อยสองเท่า และแกก็ทำได้ครับ ทำได้ ผ่านอะไรรู้ไหมครับ ผ่านการจับจังหวะตลาดครับ ด้วยการบุกหนักในช่วงตลาด Easy Money ครับ ตลาดเงินง่าย กำไรง่ายเนี่ยบุกหนัก แต่พอตลาด Hard Penny ครับ ได้เงินยาก แกจะไม่เทรดครับ อยู่เฉยๆครับ ซึ่งต้องใช้วินัยสูงนะ แต่แกมีครับ มีวินัยสูงหยุดเทรดได้แล้วก็บุกเฉพาะตลาดที่ได้เงินง่าย แค่นี้เองครับ ทำให้แกเปลี่ยนจากนักเทรดที่หมดตัว ในช่วงแรกกลายเป็นสุดยอดนักเทรดที่ปั้นพอร์ตโตเนี่ย สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่กี่ปีครับ มหาศาลไปแข่ง ยู เอส Investing Championship ก็กำไรระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบที่ง่ายๆ ทุกทุกครั้งที่ลงครับแกลงสองครั้งละ ครั้งแรกน่าจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จำไม่ผิด ครั้งที่สองล่อไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกันนะ ผมก็ตัวเลขไม่ค่อยชัด แต่ว่าเนี่ยชัดเจนครับว่าวิธีการของแกนะ ผ่านมา ยี่สิบ ปีครับ หลังจากที่แกสัมภาษณ์เล่มนี้นะ ปี สองพันสาม เนี่ย เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย แกไปแข่ง ยู เอส Meeting อ่า ยู เอส Championship เนี่ยนะ ก็ได้แชมป์อยู่ดีครับ แกพยายามบอกว่าเนี่ย วิธีการแกมันเหนือกาลเวลาเว้ย <laughs> อย่าอยากบอกคนอื่นนะเนี่ย วิธีการที่ที่ที่เขาทำนะ เหนือกาลเวลา ผ่านมา ยี่สิบ ปี วิธีการนี้ก็ยัง work อยู่เหมือนเดิม ดังนั้น สิ่งสำคัญคืออะไรครับ พี่มาแกก็จะขายซื้อแกแหละ <laughs> เล่มนั่นแหละ คิดและเทรดอย่างแชมป์ฮะคิดและเทรดอย่างแชมป์ยังคง work เสมอ แล้วก็ไอเดียที่สัมภาษณ์ลงเล่มนี้นะครับ ก็ยังคง work เสมอนะครับ ก็แนะนำมาให้ซื้อไปอ่านนะครับ เนี่ย พ่อมดเซียนหุ้นแห่งวอลสตรีทนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ